BackToTheHistory ย้อนรำลึกประวัติศาสตร์ตอนเปิดคลังพระมหาสมบัติเครื่องอาภรณ์เพชรพลอยของสมเด็จพระพันปีหลวงในรัชกาลที่ 5 นะครับ พระมเหสีเทวีที่ได้ชื่อว่าโปรดปรานเครื่องเพชรพลอย และก็ใฝ่พระทัยสอดแสวงหา เพื่อจัดสรรให้ได้เป็นชุดเป็นเถาเข้าคู่กัน แต่ละชิ้นล้วนมีค่ามีราคาและก็มีเป็นจำนวนมหาศาล ก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเครื่องประดับดังกล่าวมีทั้งที่ทรงซื้อด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ได้รับพระราชทานจากพระบรมราชสวามี ตลอดจนพ่อค้าคหบดีนำมาทูลเกล้าถวายในโอกาสต่างๆ และก็ยังทรงเป็นพระมเหสีเทวีองค์เดียว ที่ทรงได้รับเครื่องอัญมณีเป็นของขวัญล้ำค่า จากพระราชาธิบดีและก็พระราชินีต่างประเทศ ที่ทรงฝากมาถวายอีกด้วย จนเป็นที่กล่าวขวัญกันว่า ไม่เคยมีพระมเหสีเทวีพระองค์ใดในรัชกาลใดๆแห่งพระราชวงศ์จักรี ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันจะได้เป็นเจ้าของราชาภรณ์ที่เป็นเพชรนิลจินดา ค่าควรเมืองงดงามหลากสีหลายตระกูล ขนาดต่างๆและก็นานาชนิด เหมือนของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเลย นางอมรดรุณารักษ์อาจารย์สุนทรเวชผู้เคยเป็นข้าหลวงใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทได้บรรยายเกี่ยวกับเครื่องเพชรเฉพาะชุดใหญ่ๆที่มีความงามเป็นเยี่ยมและก็มีค่าควรเมืองไว้ในหนังสือพระราชประวัติชีวิตส่วนพระองค์ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไว้ดังนี้ 1. ชุดเพชรรูปกลมประกอบด้วยสร้อยพระศอเป็นเพชรลูกน้ำขาวเม็ดใหญ่เหมือนเฟืองระยะซ้อนสองชั้นรัดเกล้ารูปดอกเบญจมาศเพชรคาดรอบพระเศียร เข็มกลัดดอกเบญจมาศระยะเพชรใหญ่3ดอกจัดเป็นช่อพระวลัยกรเพชรลายละเอียดโปร่งทั้งสองข้างพระธรรมลงเพชรเป็นชุดหนึ่ง 2. ชุดเพชรกลมรูปขนาดใหญ่เป็นสร้อยสังวาลเฟืองเพชร3ชั้นรอบพระศอเรียงกันตามลำดับเล็กใหญ่เป็นเถาสำหรับประดับเวลาทรงเครื่องเต็มยศอย่างขัตติยนารีตามแบบโบราณราชประเพณีของไทยเดิม 3. เพชรรูปน้ำหยดประกอบด้วยสร้อยพระสอระยะเพชรสลับกับไข่มุกล้วนแต่เม็ดใหญ่ๆน้ำงามๆโดยเฉพาะเม็ดเพชรน้ำหยดนั้นมีขนาดใหญ่พิเศษบริสุทธิ์กระบังเพชรรูปเพชรน้ำหยดกับไข่มุกแล้วก็สร้อยสังวาลระยะเพชรสลับกับไข่มุกเป็นรัศมีกว้างเต็มพระอุระเป็นชุดหนึ่ง ต่อมาชุดที่ 4 ก็คือชุดทับทิมเป็นทับทิมจากพม่าสีแดงสดเจียระไนเป็นรูปหัวใจบ้างรูปไข่บ้างและก็รูปสี่เหลี่ยมบ้างประกอบลวดลายมงคลเพชรรวมกันเป็นชุดใหญ่ มีทั้งตุ้มพระกาฬสร้อยพระศอ สังวานระยะลายกนกเพชรประกอบทับทิม กำไลต้นพระพาหา พระวลัยกร หัวเข็มขัดและก็พระธรรมรงค์ทับทิมมงคลเพชร เข็มกับนะครับก็รูปตัวแมลง และก็ปิ่นปักผมด้วย ต่อมาชุดที่ 5 ก็คือชุดมรกต เป็นมรกตรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ น้ำเขียวขจีสดใส ประกอบด้วยสร้อยพระสอ พาหุรัดสวมต้นพระพาหา วลัยกรและก็พระธรรมรงค์ ต่อมาชุดที่ 6 ก็คือชุดนิลสีน้ำเงินแก่ เป็นนิลสีน้ำเงินเข้มมงคลเพชร ประกับกันเข้านะครับก็เป็นชุด ต่อมาชุดที่ 7 ก็คือชุดไข่มุก ทรงมีทั้งชุดไข่มุกประกอบเพชรแล้วก็ไข่มุกหลากสี หลายขนาดตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่ทำเป็นเครื่องประดับลักษณะต่างๆ เช่นสร้อยพระสังวาลเฟืองไข่มุกเม็ดขนาดใหญ่ 3 ชั้น มีตุ้มเพชรห้อยเป็นระยะ หรือเป็นไข่มุกขนาดกลาง ร้อยเป็นสายยาวพันรอบพระศอเป็นชั้นๆ ตั้งแต่สั้นลงมาจนถึงบั้นพระองค์ 6-7 ชั้น ซึ่งจะต้องใช้ไข่มุกคัด ที่มีสีแล้วก็ขนาดเท่าๆกัน หรือลดหลั่นเข้าเถากันได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 เม็ด และก็ยังมีสร้อยพระศอไข่มุกสีกุหลาบอ่อน นอกจากนี้ก็ยังทำเป็นเครื่องอาภรณ์แบบต่างๆ มีทั้งที่เป็นระยะเพชรประกอบไข่มุกติดเข็มกลัดก็มี เกี่ยวกับเครื่องประดับประเภทไข่มุกนะครับ หมอสมิธแพทย์ประจำพระองค์ท่านก็ได้บันทึกไว้ว่า คืนนั้นข้าพเจ้าได้ทูลขอให้สมเด็จพระพันปีหลวง ทรงนำสร้อยพระสอไข่มุกที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานเป็นของขวัญแก่พระองค์เมื่อคราวเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 100,000 ปอนด์ออกมาให้ชม แม้ว่าข้าพเจ้าจะเคยเห็นสร้อยพระสอเส้นนี้มาแล้วหลายครั้ง ในขณะที่พระองค์ทรงสวมอยู่ แต่ก็ยังไม่เคยได้เห็นและก็สัมผัสอย่างใกล้ชิดแบบนี้สร้อยพระสอเส้นดังกล่าวถูกนำออกมาจากห้องที่อยู่ติดๆกันเกือบจะในทันที และเมื่อเห็นข้าพเจ้าก็มิได้รู้สึกผิดหวังเลย ไข่มุกเม็ดที่จับนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำเอก มีขนาดกำลังพอเหมาะ ประดับตกแต่งด้วยอัญมณีงดงาม ภายใต้แสงตะเกียงสลัวๆ ขณะปล่อยให้มันไหวตัวกลิ้งไปมา ส่งประกายระยิบระยับอยู่ในอุ้งมือของข้าพเจ้า นับเป็นประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือนความยาวเต็มที่ของสร้อยที่ร้อยเข้าไว้ด้วยกันทั้งหมดนะครับทั้งเส้นน่าจะวัดได้ประมาณเกือบ 6 ฟุต เวลาสวมสามารถจัดแต่งให้รอบพระศอได้เป็น2ทบ มุกเม็ดใหญ่ที่สุดขนาดเท่าลูกหินก็ห้อยอยู่ตรงกลางของมุกแต่ละสาย ความมากมายมหาศาลของเครื่องอัญมณีในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถประจักษ์ชัดจากถ้อยคำบรรยายของนางอมรดรุณารักษ์นะครับว่า เครื่องเพชรพลอยดังกล่าวนี้ถ้าชนิดไหนสร้างขึ้นเป็นชุดใหญ่ที่มีเครื่องทรงครบจะบรรจุไว้ในหีบหนังซึ่งทำขึ้นโดยเฉพาะพอเหมาะกับรูปร่างของเครื่องอาภรณ์นั้นๆภายในหีบก็กรุด้วยกำมะหยี่ฝาสปริงปิดสนิทเป็นชุดๆตามขนาดต่างๆเช่นชุดใหญ่ที่อาจจะมีสร้อยพระสังวาลระย้าเพชรวางตรงกลางหีบและก็มีพระวลัยกรพระธรรมรงค์หรือว่าตุ้มพระกันและก็อื่นๆอาจจะเป็นเข็มกลัดต่างๆเป็นต้นส่วนเครื่องเพชรที่เป็นชิ้นปลีกย่อยก็จะบรรจุเรียงรายกลึงติดไว้ในถาดกำมะหยี่สี่เหลี่ยมเหมือนลิ้นชักวางซ้อนกันได้ 2-3 ชั้นโดยไม่ต้องกลัวจะกดทับเครื่องเพชรข้างในให้เสียหายเวลาเอาถาดเหล่านี้ออกมาเรียงกันแล้วแลดูงามวาวจับตานัก พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงบรรยายเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเพชรของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถครั้งประทับอยู่ณวังพญาไทในหนังสือเกิดวังปารุษความว่าสมเด็จพระศรีพัชรินทราเห็นจะต้องเป็นพระกษัตรีไทยพระองค์หนึ่งที่ใครๆก็จะต้องยอมรับกันทั่วไปว่าท่านทรงมีเครื่องเพชรมากมายเหลือเกินถ้าจะเสด็จไปในงานใดข้าหลวงจะต้องเอาเครื่องเพชรมาถวายทั้งหมดให้ทรงเลือกนอกจากเครื่องใหญ่จริงๆจึงไม่มีที่เก็บไว้ที่พญาไทเพราะเครื่องชุดใหญ่ๆนั้นเก็บรักษาไว้ที่พระบรมมหาราชวังถึงกระนั้นเครื่องย่อยๆของท่านจะดูคล้ายๆกับร้านขายเครื่องเพชรร้านใหญ่ในมหานครในยุโรปข้าหลวงต้องขนกันมาเป็นถาดๆหลายๆถาดบางทีถาดเดียวจะมีแต่พระธรรมรงค์เพชรพลอยต่างๆตั้ง 60-70 วงเป็นต้น